สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ มันสั่งว่าอะไร ไอซิดเอาละบ่
อุ้ยย่าชี้ไม่ได้กับเขา
ไม่ได้ ไม่ได้
เออ
เข้าไปดูสองแสบ
ต้องให้มันได้เท่ากัน
ไปดูสองแสบมันร้อน
อืม
ตัวได้กินแล้วบ่ซิด
ไม่ได้กินแล้ว
โอ้กะละมาบ่ทัน
มาบ่ทัน พักดี
ย่าหนูเปลี่ยนโทรศัพท์
ไปฮอตดอกตลาดนี่บ่มีผัก
อันนี้ต้องชิด
พักมาตั้ง
พอดีเครื่องหนูร้อนหนูเปลี่ยนอีก
ผักว่าให้ได้ปลูก
ยังบ่ได้ปลูกไปมื้อเช้านี่ก็ลืมซื้อเม็ดมันจ้อย
บักปีกับบ่มี
บ่มี
เออมันรุ่นก็ดีครับหอมมาจากอุดรครับโอ้ยป้า
เอาในสวน โอ้ยลมอะไร
ลมร้อน
เอาว่าแม่สิ
ฮะ
เป็นอะไรอะสูตรเบิ่งดูแซ่บบ่หรือบ่แซ่บติได้
สูตร
สูตรเบิ่งดู เอาเป็นจังได
โอเคครับ
อืม
โอเคครับผม
สมพรปาก
กินเลยถ่ายเขาดีเจ้า
เป็นไง
ถอดหมวกแล้วหัวล้านยัง
สมใจอยาก
บ่บ่ได้ดิเขาจะ
แทบจะไม่ได้เพิ่ม
หัวล้าน
ถอดล้านก็เก่าเลย
มันล้านเลย
เอาลองชิมหน่อยครับหมูแม่
เออเนี่ยไอ้ไอ้
มนุษย์อ่ะมนุษย์อ่ะ
คุณนุ้นน้อยสิบบา
ข้าวเกรียบปลา
ท
ห่อละสิบบาท
สิบบาท
ของแม่นกนะ
ก่อนนะ
มีการเซ็นด้วย
เซ็ตไว้ก่อนเซ็ตไว้ก่อน
เซ็นไปก่อน
ไหนกระปุกที่เอามาไว้ให้เขา
ตอนนี้เสือเก็บตังค์อยู่
เหรอ
ได้หากระปุกมา
เซ็นเซ็นไว้ก่อนนะ พ่อเมื่อไหร่คือจ่ายให้
อย่าปูดออกมาเด้อ พยาสมัครเด้อสิเด้อเต็มหน้า เต็มหน้าแอดมินคักๆเต็มหน้าลุงคักๆเลยปูดออกมานะ
ผมร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วจ่าย
เขาเท่าไหร่นะกี่มัดนี่
สามสามพวงก็สามร้อยครับ
สามร้อยเมาเลยเอา
อ้าวลุงเหมาแล้ว
โอ้
เอาเหมาบ่ลุง
เหมาแล้วนะกา
เหมาแล้วนะเขาเก็บปลา
เอาเกียบปลาแม่นกขายออกแล้ว
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
มอบให้ชิดปักไป
รีวิวด้วยนะครับช่วยรีวิวด้วยนะครับ
ชิมให้มืออื่น
สามร้อย ตอนสามร้อย
อิ่มหอนมืออื่น
ไม่ได้สมใจอยากบ่
ถูกเปล่าถูกเปล่า
แล้วเอามาใส่จังซี่มันก็เข้มตัวก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมก๋วยเตี๋ยวก่อนกำลังนัวไหม
กำลังนัว
ให้ไปดูดิคืออีหลีนะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวก็ตีอีก
ปากไม่ต้องใส่น้ำปลา
บ่ต้องใส่มันกำลังนัวแหม่
เขาไม่ใส่อยู่แล้วครับเส้นตัวยิ้มถ้าถ้าคนปรุงก๋วยเตี๋ยวก็จะไม่ใส่น้ำ
ผมผมสิบ่ใส่น้ำปลากินก๋วยเตี๋ยวบ่เคยใส่น้ำปลาเชื่อ
น้ำปลา
น้ำซุปก็จะเฮ็ดนัวแล้ว
ท้ายสุดคือน้ำปลา
มันมันอันนี้แล้ว
ความเค็ม
ไม่ไม่ไม่ต้องเพิ่มลุงสูตรลุงน่ะ
เหมาแล้วนะคะของแม่นก
สูตรลุงช่างนะไม่ต้องเพิ่มอร่อยอยู่แล้ว
ชิลองกินนี่เป็นยังไง
มันจะมีพวกน้ำซุปกระดูกนะเพราะซุปกระดูกมันมันเค็มนิดอยู่แล้ว
ยังไงแซ่บบอก เอาข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
แหม พอพอมีคนเหมานี่อร่อยทีเลยเนาะ
เออทันทีเลย ตอนแรกก็ว่าสิเส้นอยู่นะ
พอมีคนเหมาอร่อยทันทีเลยข้าวเกรียบ
เรายังไม่มี
เออ
ปลา
คนเหมาอยู่ที่เดิม
เมาแล้วนะเมาแล้ว
เหมาแล้วเหมาแล้ว
ขนมขนมป้าห้อยอยู่นั่นเหมาแล้วลุงเหมา
ข้าวเกรียบปลานะลุงช่างเหมาให้
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
ลุงสร้างเหมา
แม่นกหมดแล้วนะฮะต่อไป
ลุงช่างเหมา
กินใหญ่
ใครอยาก
แล้ว
ไปนี่ลุงสร้างเหมาให้แล้ว
จะกินกับส้มตำกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ไปกินได้เลย
ใครมาก็กินได้เลย
อืม
อัน ถามนะครับเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
พบยังนี่โอ้โห มันเลิก
อ่ะ
ตกมาเธอหนึ่งคนแข้งใหม่เว้ย
อันผม
ได้แล้วป่ะ เปิดได้แล้วป่ะ
เห็นภาพเลย
ยังมันเขาเขาบ้านส่งปืนหันบ่อยก็เลยกินเขาก่อน
อันนั้นน้องก็จะถามกันเลยดิ
กินอยู่นี่ก็ได้
คอยได้กินแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
นาง
คือบ่ให้กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกินอยู่นี่
เขาไปกินข้างนอก
เขาบ่ได้บอกเพิ่นว่ากินก๋วยเตี๋ยวนี่
บอก อันผมไปกินข้างนอก บอกจะเมื่อยนะเนี่ย
คือบอกอ่านี่ก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวอาหารตามสั่งก็มีเนี่ยมา
อะไรคนเรียก แล้วเขินกล่องจักสับลาบ
โอ้ยเห็นไหนกินกันเลยเนาะยังแรงไปเนาะไอ้เอ้ย
ที่ได้เห็นคลิปชิดลอยมาแล้วนะฮะตะกี้นะครับ
ลมพัดมากคนแข่งไม่จ้า
ผมเบียดเกียงคัน
ผมอยู่ที่กูจะงอกมาแล้วเป็นยัง
โอ้เป็นชั่วโมงห้าหกพันแล้วอะ
โอเคปะ
ฮะ
ได้แล้ว
โอเคครับผม
โอเคเนาะสต็อปไว้เด้อ
นั่นน่ะ
ไปเลยลุง
ดูต้นใบยางนาเห็นป่ะ
นั่นน่ะใบยางน่ะนะ
ได้น้ำเท่าไหร่
เบอร์ไม้ย่างน่ะไม้ยางนาน่ะ
อ๋อโน่นน่ะใช่ไหมน่ะย่า
ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ใบยางนาเนี่ยนะที่ บ้านนี่แหละแต่ต้น
เออเออ
ท้ายสวนบ้าน เมเดน่ะ
ไหม้หมดแล้ว
นั่นแหละไม้ยางนามันมันไหม้เลยนะมันไม่ใช่อันนี้นะมัน
ความมันร้อนเนาะ
มันร้อนจ้ะทำมันร้อน
ขับมาตั้งแต่นาแกไม่ได้
นี่แหละอยาก
ย่าไปดึงมากินเราไว้แล้ว
ไปไปดึงมากิน ไม่ต้องหุงนะให้ข้าวอันนี้หมดก่อนนะป้า
ใช่ใช่
ป้าว่า
อืม
มีข้าวบอก
ฮะ
มีข้าวเจ้าเยอะอยู่บอก
เพิ่งจะไปมาเมื่อกี้นี่ ยังได้หุงเลย
คอยว่าจะซื้อข้าวเหนียวคอยแก๊สก็บ่มี
หน้าไปยัง
บ่
เดี๋ยวจะเจอคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะขำกากเลย
วันนั้น วันนั้นไปเติมแก๊สเขาก็ไม่ได้ตามไปเนาะ
มึนกากระจอกเนาะ
ข้าวเจ้ามี นี่ไงมาตักก็ได้เลย
อีสานจังหวัดไหนเจริญสุดใช่ไหม ภาคอีสาน ภาค
ขอนแก่น
ภาคอีสานมันจะ ขอนแก่นก็ขึ้นสุดในกรุงเทพอยู่แล้ว
อำนาจ
อำนาจบอก
อำนาจ
อำนาจเจริญ
เออเจริญสุดแล้วล่ะ
อ๋ออำนาจเจริญ
มหาลัยขอนแก่น
ข้ามโคราชมาแล้ว
ขอนแก่นแล้วเจริญ
ขอนแก่นข้ามโคราชแล้ว
ข้ามโคราชแล้ว
ขอนแก่นคือเป็นจังหวัดที่มีงบประมาณเข้าเยอะที่สุด เพราะว่าเขา เก็บภาษีได้หลายเขามีทั้งโรงงานน้ำตาลโรงงานกระดาษเขามีทั้งโรงแก๊ส โรงกลั่นแก๊ส ที่ไอ้ส่วนโคราชอ่ะ
ไม่มีเส้นเล็กเหรอ
เขาเก็บภาษี
มีเหลืองก็มี
งบประมาณเลยลงหลาย
ปาน ปานถ้าไปเซกันเซเราได้ถ้าไปเอาเราบอกกันโทรหาถ้าไม่รับ
เหรอไม่ได้ไปเอาแล้ว
ผลไม้ไปไปยกเอา
เดี๋ยวยังไปยกกันนะหัวกัน
อ้าวมันแดงแบบนี้นะมันไหม้อะไรกินไม่แซ่บเลย มันไหม้แบบนี้เลยกินไม่อร่อยเลยไม่ไปเอา
ป้าบอกว่าจะเก็บใส่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ มันทำมันทำให้น้ำข้น ของเจก็เหมือนกันค่ะลุง ลุงของเจก็เหมือนกันนะ
ไม่ใช่กะทินะสารไอ้ไอ้นี่จริงๆอ่ะ ไม่ใช่
พี่นวัด พี่นวัด
ผมว่าทำยังไง ยำ เผากับ
ค่อยยังค่อยมีตับค่อยก็หาตับรวมไปด้วย จะได้อร่อย
น้ำมะนาวบอก
น้ำ
ต้องมีตัวนะต้มยำ
นี่ไง บอกแล้วข้าวไม่กิน
ระวังด้วยมีที่ไหนที่ร้าน ตอนนั้นเสือก็ไปถ่ายอยู่นะแต่ถ่าย
รอเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมเนี่ยไม่ได้มา บล็อกบล็อก บล็อกเลย บอกว่า มันเป็นเรื่อง เพราะว่าคนบนนี้ไม่ได้ ถ้าสองคนเมียเถียงกัน
ตอนเขาใกล้จะกลับยัง กระเป๋าใกล้จะ
โอ้ยรออีเมลหกชั่วโมงนู่น
รออะไรนะ
อีเมล
เมลอะไรเหรอ
ลองดูเจ็ดนะ
อีเมล ยูทูบ แกแกเปลี่ยนอะไรใหม่นะ ผักอยู่โน่นนะ แกเปลี่ยนอะไรนะ
ค่อย ค่อยถามมาเขากระเป๋าจะกลับยัง
ก็บอกอีกรออีเมลอีกหกชั่วโมง แกโทรศัพท์เราใหม่แล้วแกลืมเมล
อืม เลยสร้างอีเมลใหม่
อีเมลแล้วก็รออีเมลนะแบบ
โอ้โห
ลมก็ลมร้อนนะ
ถ่ายบ้านดูกล้องให้ย่าหน่อยมีกล้องไหมอ่ะ หรือย่าไม่ได้ถ่าย
ย่าไม่
ล็อกเจ็ดนี่นี่
ย่าถ่ายอยู่
นี่ไงล็อกเจ็ดอยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านบ้านชิด
ล็อกล็อกเจ็ดขึ้นไปตรงน่าจะอยู่ตรง หลังบ้านพี่แอนน่ะ
บ้านแอนบ้านแอนบ้านชิดนี่แหละ
ใช่ตรงบ้านพี่แอน แอนกับคิดนั่นแหละ เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้าเนี่ย ประมาณนี้แหละนี่
ผักเอาผักเยอะนะ
ตรงประมาณนี้แล้วนี่เนี่ยของพี่แอน
เออ
แอนเนี่ย เนี่ยหลับ
ทำไหมแกจะทำอะไรไหม
ต้นไม้ เราไม่อยากกิน
ล็อกหนึ่งอยู่นี่นะ
นี่ล็อกหนึ่ง
ล็อกหนึ่งล็อกข้างหน้าเรียกว่า
ล็อกสอง
ล็อกหกล็อก ล็อกสองก็ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยเนี่ย
ล็อกสอง นี่ไงล็อกสองสาม
ล็อกสามจะมาตรงตรงศีรษะเนี่ย
สาม
ตีขึ้นมานี่ล็อกห้าล็อกหกล็อกเจ็ดเลย
โอ้ยใช่ใช่ล็อกสี่
จะเป็นอย่างนี้ไปตรง ห้าไปโอ้โห เราจะเรียกว่า สั้นกว่า จะยาวไปไหน
โอ้
เสียบน้ำอยู่บนนั้นนะ
พี่นงรัก
ป้าไทยบ้านคืนไม่ค่อยแน่
นี่ไงพี่นงรักทางใต้ ด้านหน้าเนี่ย คนละฝั่งกัน
น้ำตกอยู่ไหน
ใช่ไหมอ่ะ
ต้องให้รู้ทุกคนต้องทำเอง
ไปกินความว่าจะต้องป่าไปแล้วเนาะ
ลุงก็ทำเค็มเกิน
ฮะ
ลุงทำเค็มเกิน
ไปหารางวัลที่หนึ่ง
หาไม่เติมน้ำปลาเค็มปีเลย
ไปไหน
แกยิ่งใส่ยิ่งใส่เลือดยิ่งเค็มเนอะ
อืม อย่าใส่เยอะ
ฮะ ทำมันไม่
ปลาบางวันที่หนึ่ง
กินเรียกก๋วยเตี๋ยว
ความสินได้อยู่เริ่มขายรถ ความสินเก้าก็ได้ ก็ผม
ป้า สองหกเจ็ดมาฝากขอจักใบเด้อ โอ้ซื้อมาฝากจักใบเนี่ย
ดิ้นวัด พลิกไปดิ้นมาแบงค์ชาติอะ ไม่ขัดแล้ว เมื่อวานให้แน่ทบทวนวันนี้ก็แน่ทบทวนแต่ไม่ขัดแก
จ้า
เป็นนายก ก็เปลี่ยน ผู้ว่าการแบงค์ชาติแล้ว
เออ
แล้วมันจะไป
เนาะ
แล้วเราจะไปซื้ออะไรอ่ะ
มันจะเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้เรื่องเรื่องดิจิตอล
เราจะไปซื้ออะไรอ่ะ
คนละสิบห้า
จะได้ไม่ได้
เออแล้วจะไปซื้ออะไรไปซื้อของในเซเว่นเนี่ยได้อย่างเดียว
มันบอกว่า
คนละสิบ
แต่เราจะไม่แจกเป็นเงินสด
ไข่ร้อยห้าสิบ
เงินมันจะไปเข้าเจ้าสัวเนี่ย
แล้วเราจะได้ไหมคะ พี่นวัดเราจะได้ไหม
เงินมันจะเข้าเจ้าสัวเราทุกคนมันน่าจะเงินเนี้ย เงินหนึ่งหมื่นบาทมันจะเข้าเจ้าสัวหมด
อ๋ออย่างนี้หนูต้องลงไปที่สุรินทร์เหรอคะ
เออเออ
ใช่ digital wallet มันจะมันจะไม่เป็นเงินสดออกมาให้ ลงทะเบียน
แล้วเราต้องไปติดต่อ